ขอคำแนะนำครับ
นะผิดกติกานะต้องถามก่อน
คือ <coughs> ช่วงหลังๆ <coughs> พอเริ่มนำไปปฏิบัติ มัน ก็เหมือนบางทีเห็น เห็นภาพ อวัยวะภายในอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ไม่รู้มันคืออะไรมันเหมือนเป็น ร่างกายมันเหมือน
อ่าเออโอเค
เป็น ครับ
มี อ้าว
ของที่ใช้
ได้เหรอ
ได้ค่ะหนูใส่เปลี่ยน
ไม่รู้ว่าอ๋อขอบใจจ้ะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล งานของน้องใช้ไป
ฮัลโหลครับ ครับ ก็ประมาณเหมือนเรา มันดูเห็น อวัยวะภายในก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จหรือมันคืออะไรอย่างเงี้ยครับสภาวะ
มันมันเห็นเลือนๆตอนที่เรารู้สึกชัดเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายปรากฏชัดเนี่ยมันจะเหมือนกับมีอะไรเป็นโพรงอยู่ข้างในเหมือนกับมีเอ่อเนื้อก้อนเนื้ออะไรที่มันอัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะมันเห็นจริงแต่เห็นแบบลางๆไม่ได้ไม่ได้เห็นแบบชัดๆคือถ้าเห็นชัดเนี่ยจิตต้องสว่าง จิตต้องสว่างอันนี้มันเหมือนกับเป็นสมาธิอยู่เฉยๆแต่มันยังไม่มีความสว่าง วิธีที่จะให้มันสว่างแจ้งขึ้นมาเนี่ยนะก็คือเรา อย่างเมื่อกี้เนี่ยพอนั่งสมาธิไป ความสว่างของเรามันเป็นแบบวูบวูบวาบมันวูบมาแล้วหายวูบแล้วหายวูบแล้วหาย อย่างเมื่อกี้รู้สึกว่าตอนตอนที่นั่งไปด้วยเนี่ย มันมันเหมือนจะสว่างขึ้นมาแล้วแต่มันก็หดหดกลับมาคล้ายๆใจมันเปิดมันเวลามันเปิดมันเปิดไม่เต็มที่พอเปิดไปแป๊บหนึ่งแล้วมันกลับมาใหม่ เราแค่ อยู่กับตรงนั้นน่ะ รับรู้ไปลองลองสังเกตสังเกตอย่างเดียวนะอย่าพยายามนะเพราะของเราพอเกิดความพยายามหรือเกิดความอยากเนี่ยมันกลายเป็นความมืดขึ้นมาทันที มันกลายเป็นอาการที่จิตเนี่ยมันหดตัวลงมาทันทีเราลองสังเกตนะว่า นั่งดู ลมหายใจเข้านั่งดูลมหายใจออกไปเนี่ยมันจะมีบางภาวะที่มันปลอดโปร่งตรงนั้นเนี่ยไม่มีความดิ้นรนไม่มีอาการ พยายามหรือว่าอยากได้อะไรทั้งสิ้น แต่พอมันสว่างไปแป๊บหนึ่งแล้วเราอยากให้มันสว่างขึ้นหรือว่าอยากที่จะดูเข้ามาในอวัยวะภายใน ตัวนี้มันมันทำให้จิตเกิดอาการหดตัวทันทีหรือเกิดความมืดความหม่นขึ้นมาทันทีเราสังเกตอยู่อย่างนี้เกี่ยวกับความจริงความสัมพันธ์ระหว่างความ คิดนะกับสภาวะของใจ ถ้าเราไม่คิดไม่คาดหวังอะไรเลยใจมันจะปล่อยใจมันจะสบายมันจะเบิกบานออกไปแต่ถ้าคิดอยากอะไรขึ้นมามันจะหด มันจะหดมันจะกลับเข้ามา พอ รู้สึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างความคิดกับสภาวะของจิตได้แล้วพักหนึ่งเนี่ยนะ ค่อย ไปใส่ใจความสว่าง คือคือพอใจมันปลอดโปร่งใจมันไม่คาดหวังอะไรเห็นแต่ว่าเอออะไรเกิดดับก็ช่างมันจิตจะดีจิตจะไม่ดีไม่สนใจเห็นแต่ว่าเออความจริงของจิตเป็นยังไงเนี่ยนะ จากนั้นพอมันสว่างจริงๆเราค่อยใส่ใจความสว่างอาการใส่ใจความสว่างก็คืออยู่กับความสว่าง อยู่อยู่กับความรู้สึกสบายอยู่กับความรู้สึกเปิด โดยไม่ไป วอกแวกหาสิ่งอื่น จำให้ดีนะขั้นตอนนะ อันแรกเราสังเกตความสัมพันธ์ระหว่างความคิดคิดอยากกับภาวะทางใจมันจะหุบเข้าหุบออกอย่างเงี้ยนะมันมันจะเปิดสบายตอนที่ใจเราไม่คาดหวังเรามีแต่ความรู้จริงๆแล้วก็มันจะหุบกลับเข้ามา ของเราจะรู้สึกใช่ไหมมันเหมือนมีอะไรหุบเป็นมายาลาบอะอย่างนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นแต่สังเกตเห็นอยู่เรื่อยๆในที่สุดมันจะค่อยๆเปิดค่อยๆเบิกบานออกไปนานขึ้นตรงนั้นค่อยใส่ใจความสว่างที่เกิดขึ้นนะแล้วมันจะสว่างแล้วก็ค่อยๆเต็มขึ้นเต็มขึ้น จำได้นะเพราะถ้าผิดขั้นตอนมันไม่มีทางไปถึงตรงนั้นนะ อยู่ๆเราจะไปอยากสว่างเลยหรือจำไอ้ความสว่างที่มันเกิดขึ้นอย่างเมื่อกี้เนี่ยพอพี่พูดไกด์เนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันเหมือนทำได้แต่แล้วพอเราจะไปทำเองมันไปนึกถึงภาวะนั้นทันทีเนี่ยมันกลายเป็นความกระวนกระวายอยากจะให้เกิดความสว่างให้ความอยากนี่แหละที่จะปิดบังไม่ให้เกิดความเห็นไม่ให้เกิดความรู้อะไรเลยนะ
แล้วความความสว่างที่ว่า เราจะเรียนรู้อะไรได้ตรงนั้นนะครับ
ถ้าสว่างเต็มแล้วเนี่ยถ้ามันมีความตั้งมั่นแล้วเนี่ยนะ เอ่ออย่างหนึ่งที่เห็นประโยชน์ได้ทันทีก็คือเมื่อจิตเกิดความฟุ้งซ่านมันจะเห็นเป็นเงามืดมันจะเห็นเป็นภาวะ คล้ายๆกับคลื่นรบกวนความสว่าง แล้วเราก็จะสามารถเห็นความไม่เที่ยงของคลื่นรบกวนได้โดยง่าย อันนี้คือเห็นได้ทันทีแต่ถ้าหากว่าจะให้ advance ไปกว่านั้นนะเรา รับรู้เข้ามาในภาวะอิริยาบถที่เป็นปกติอยู่นี่แหละนะมันนั่งอยู่ยังไงมันมีความรู้สึกอยู่ยังไงรับรู้ไปอย่างนั้นนานๆในที่สุดมันจะค่อยๆเห็นเข้าไปเหมือนอย่างที่น้องเห็นนะมันเป็นเป็นเงาเฉยๆนะแต่ตอนที่เรานั่งสมาธิแล้วเห็นเข้าไปเนี่ยมันมันคล้ายๆยังมืดๆอยู่ มันมันไม่ได้ประกอบด้วยความสว่างมันไม่ได้มาจากฐานของความสว่างแต่เนี่ยเราพูดถึงฐานความสว่างเวลาที่ พระจะเจริญอสุภกรรมฐานแบบของจริงกันเนี่ยนะเต็มพิกัดกันท่านไม่ได้เริ่มมาจากการ มาดูผมขนเล็บฟันหนัง อย่างที่ฝึกกันง่ายๆนะ ท่านท่านฝึกอานาปานสติมาก่อน ฝึกจนกระทั่งมีความสว่างมีความนะตื่นโปร่งมีความหนักแน่นจิตเนี่ยตั้งมั่นแล้วนะแล้วค่อยสำรวจเข้าไป มันจะเห็นออกมาเหมือนกับกล้องเอ็กซเรย์จริงๆตอนแรกๆมันจะเห็นเป็นเงาลางๆแบบน้องนี่แหละเพียงแต่ว่าเวลาท่านเห็นท่านจะเห็นออกมาจากความสว่างของน้องมันจะรู้สึกเหมือนกับเห็นก็จริงแต่เป็นความรู้สึกเฉยๆมันยังมืดๆอยู่นะเหมือนยังอยู่ในห้องที่ ไฟยังไม่เปิด เหมือนกับมีแสงลอดเข้ามานิดเดียว นะตรงนั้นเป็นเพราะว่าเราเริ่มมีสมาธิอยู่บ้างแต่เป็นสมาธิแบบอ่อนๆที่ยังไม่มีแสงนะ
แล้วแล้วการสวดมนต์หลังจากที่เฝ้าดู ไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่มันจะช่วยได้ไหมครับ
ของน้องสวดมนต์นั้นมันสวดด้วยความฟุ้งซ่าน คือมันเป็นเพราะว่าเราสวดแล้วไปฝากความหวังหรือว่าไป อธิษฐานไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เราเราชอบไปนึกว่าขอให้สำเร็จอย่างนั้นสำเร็จอย่างนี้ฌานขั้นนั้นขั้นนี้ได้ญาณอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันเป็นเป็นการสวดมนต์ที่ประกอบด้วยความคาดหวังผิดๆที่ถูกต้องเนี่ยเวลาเราสวดมนต์เนี่ยนะอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธคาดหวังว่าเราจะได้ความสุขจากการสวดเนี่ยพอแล้วเพราะนั่นจะทำให้จิตมันมีความเป็นกุศลเต็มดวง มันจะเวลาที่มีความสุขแล้วมันมันอยู่กับบทสวดจริงๆนั่นแหละคือสิ่งที่ มีอานุอานุภาพสูงสุดเนี่ยนะจิตมีอานุภาพสูงสุดจิตมีคุณภาพสูงสุด เราสามารถจะเอามาเจริญสมาธิต่อยอดเป็นอะไรก็ได้แต่ด้วยอาการคาดหวังคือเหมือนกับสวดไปแล้วก็คิดไปจะได้ไหมจะได้ไหม มันมันกลายเป็นความฟุ้งซ่านไป มันกลายเป็นความว่าเออเราสวดสวดไปเพื่อที่จะสะสมความอยากไม่ใช่สวดไปเพื่อสะสมความปล่อยวางนะ
อืม